แม่วันนี้แม่กินอะไรคะ
ก็กินนูนค่ะเอาลูกมันตำ
ก็กินนูนเหรอคะโอ้ เดี๋ยวมันนั่งดิ้นๆอยู่
เห็นบ่ค่ะมันยางอยู่นี่ เห็นบ่เห็นบ่อืม อืม
อืม เอากิน
ขันมันบ่ยางมันบ่แซ่บ
อืมกินแบบเป็นๆเลย
ขันมันยางมันแซ่บ
อ้ามอืมเอาผักใส่มาเลย
พักติ้วค่ะ แล้วก็โดนน้ำ
อืม เอาคำเลย ก็แงไปคือมันแงง
เดินได้
ให้แม่ปอกไข่บ้าง มาแม่ให้ไข่มาล่ะ มาแม่ให้ไข่มาล่ะมาแม่ให้ไข่
คุยกับบ่ได้มันยางหนี
แม่ห่อ
มันแสบตา
อ้ามโอ้ อ้าม หัวผัก อ๋อ อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ